มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมืออ่ะมือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไปแล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมืออ่าสวัสดีค่ะ นักเรียนสวัสดีค่ะก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้นะคะคุณครูเบียร์ก็จะมาสอนเรื่องอ่าน้องนะคะ เมษาผู้ไม่รู้จักการรอคอย เพราะว่าทำไมคะนักเรียนเวลานักเรียนจะเข้าแถว ไปทานข้าวหรือทำกิจกรรมอื่นๆนักเรียนทำไมคะชอบแซงหน้ากันก็คือไม่รู้จักการรอคอยนั่นเองก็คือแบบฉันอยากจะอยู่หน้าฉันจะต้องเข้าฉันจะแซงหน้าเพื่อนเวลาเข้าแถวเก็บรองเท้าหรืออะไรนักเรียนก็ทำไมคะแซงหน้าเพื่อนก็คือเขาเรียกว่าการไม่รู้จักการรอคอยนะคะ เดี๋ยวนักเรียนเนี่ยอ่ะมารับชมนะคะว่านิทานเรื่องอ่า เมษาผู้ไม่รู้จักการรอคอยนะคะ เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวคุณพอจบดูปุ๊บจบ นิทานปุ๊บคุณครูเบียร์จะถามว่าได้อะไรจากเรื่องนี้นักเรียนต้องตั้งใจฟังนะคะ โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
เมษาผู้ไม่รู้จักรอคอย เมษาเป็นเด็กหญิงที่รักการเล่นและชอบสิ่งใหม่ๆเสมอ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เมษาไม่ชอบเลย นั่นคือ การรอคอย วันหนึ่งเมษาปลูกเมล็ดดอกทานตะวันเล็กๆลงในกระถาง เธออยากให้มันโตเป็นดอกไม้สวยๆในทันที เมื่อไหร่จะโตนะ เมษาถาม เธออดใจไม่ไหว จึงแอบขุดดินขึ้นมาดูเมล็ดน้อยๆ ว่ามันงอกหรือยัง นกฮูกเฒ่าที่เกาะอยู่บนกิ่งไม้ใกล้ๆมองดูเมษาด้วยแววตาใจดี บางสิ่งบางอย่างต้องใช้เวลานะ หลานเอ๋ย นกฮูกเฒ่าเอ่ยขึ้น เมษาเงยหน้ามอง แต่หนูอยากให้มันโตเดี๋ยวนี้เลยค่ะ นกฮูกเฒ่ายิ้ม เมล็ดเล็กๆ ต้องการเวลาน้ำและแสงแดดเพื่อเติบโตอย่างแข็งแรง เมษาพยักหน้าเธอรดน้ำให้เมล็ดน้อยๆทุกวัน แต่ก็ยังคงแอบมองด้วยความหวังว่ามันจะโตขึ้นมาทันที วันแล้ววันเล่าผ่านไปเมษายังคงดูแลกระถางต้นไม้ แต่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอเริ่มรู้สึกท้อแท้เล็กน้อย อย่าเพิ่งหมดหวังนะเมษา นกฮูกเฒ่ากระตุ้น ความอดทนคือสิ่งสำคัญที่สุดในการรอคอยสิ่งสวยงาม เช้าวันหนึ่งขณะที่เมษากำลังจะไปรดน้ำ เธอเห็นยอดสีเขียวเล็กๆโผล่พ้นดินขึ้นมา เมษากระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ ยอดอ่อนนั้นค่อยๆเติบโตเป็นต้นทานตะวันที่แข็งแรง และออกดอกสีเหลืองสดใส เมษาเรียนรู้ว่าการรอคอยคุ้มค่าเสมอ
เป็นไงคะ เห็นไหมคะ การรอคอยเราต้อง รู้จักการรอคอยอ่ะคือเวลานักเรียนไปเข้าแถวเนี่ยนักเรียนก็ต้องทำไมคะเข้าแถวตามให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ